เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะเพราะผมนายพันธ์นะครับนี่อยู่กับไอทีที่ 1 ของผมนะครับ ก็จะมาเล่นกระดานหมุนเหมือนกันนะครับ สืบเนื่องจากผมเล่นกระดานหมุนของ ID 2 กับ 3ไปเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ผมมี ID 1 ผมมีอยู่ที่ 99 ครั้งนะครับ เราหมุนกันเลยดีกว่า ไม่ต้องรีรอครับ เดี๋ยวนานโอเคครับ ครั้งแรกก็เปิดประเดิมมาด้วย กบแดง 8 ดาวนะครับ ครั้งที่ 2 โอ้ตัวกาชามาตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยครับ แสดงว่าวันนี้ดวงจะดีนะ ใช่หรือเปล่า <laughs> กบแดง8ดาวนะครับ ซ้ำเหมือนเดิม คิดว่าครั้งที่ 4 จะเป็นตั๋วหรือเปล่านะ ไม่ใช่นะครับ เป็นเพชรกิว 10,000 นะ เย้ ก็เพชรกิวนี่ก็ไปทำอะไรได้หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคได้เจสสิก้ามานะครับ 4 ตัว คือตอนนี้ผมมีเจสสิก้าร่าง 9 ดาวแล้วเนาะ แต่พอปั้นไปปั้นมาก็คิดว่า จะทำเป็นร่าง 9 ดาว max นะ แล้วก็เป็น P100 ด้วยนะครับ คิดว่านะ จริงๆก็ไม่อยากจะใช้กบ 9 ดาวบวกให้มัน max หรอกครับ แต่ว่า เดี๋ยวต้องดูก่อนนะ ผมก็ส่วนตัวนะ ผมคิดว่าจะปั้น เจสสิก้านะครับ ให้เป็น max ทั้ง มันคือมันต้องใช้ 5 ตัวเนาะ ถ้าจะทำเป็น 9 ดาว max ก็จะทำอีก 4 ตัวให้มัน max นะครับ แล้วก็ อัพขึ้นเป็น 9 ดาวนะ แต่ว่ามันใช้ทรัพยากรเยอะมากเลยครับ ได้เพชรกิวมาอีก10,000คิดว่าถ้าทำอย่างนั้นได้ก็คงต้อง นั่นแหละครับ จบ น่าจะเป็นประมาณกลางปีหน้าไม่งั้นก็ เป็นปลายปีหน้าเลยผมคิดว่าพอจะทำ max ได้หมด 4 ตัวนะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องดูไปเรื่อยๆครับ คือจริงๆผมก็ไม่รีบนะ เพราะว่าผมมีทีม P100 ที่คิดว่าโอเคแล้วนะ ตอนนี้ ใช้ในการฟาร์มพวกด่านพวก stage ต่างๆได้ดีนะครับ แต่ว่าก็อยากจะหาตัวแข็งมาเสริมทีมนะ ครับได้ 25 คนนกนะ ขอ10,000 เพชรกิวนะครับ โอ้25 คนนกแหม spoil หน่อยแล้วกันนะ ที่ผมหมุนไป ID 2นะ หมุนไป 110 ครั้งนะครับ ไอตั๋ว 10 ใบไม่ออกเลยนะ อ้าว อีกแล้ว แหม เมื่อกี้บ่นไปนิดนึงนะครับ แบบว่าเฉียด เฉียดแต่ก็ไม่ออกนะ คราวนี้เป็นเจสสิก้านะครับ ได้มา 8 ตัวแล้ว แต่ว่า ID 2 ไม่ออกก็จริง แต่ว่าเจสสิก้าได้เยอะมากนะ ประมาณ 80 ตัวได้มั้ง เจสสิก้านะ 80 ตัวบวกๆ ต้องไปดูในคลิปเอานะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ กบแดง8ดาว ออกมา3ตัวแล้วครับ สุ่มไป99ครั้งนะ ตั๋วกาชา โอเค ผมยังไม่ได้ดูเลยว่ามีกี่ตัวแต่ว่า ID 1เยอะครับ ตัวเยอะมาก ไม่ต้องไปเคลียร์อีกนะนี่ ลืมให้ดูเลยครับว่า ไอ้คลังเก็บตัวของผมมันมี600กว่าแล้วอะเต็ม700ครับ ต้องเคลียร์ยาวชัวร์ เคลียร์เจสสิก้านะครับ ได้มา2รอบติดแล้ว กบแดงนะ ไม่ใช่กบดำ ขอกบ เพชร 10,000 นะครับ 10,000 ก็ดีครับ รู้สึกว่า ID 2นี่จะได้หมุนเยอะสุดแล้วนะ ประมาณ110 ครั้งนะ แล้วก็หมุนนอกรอบอีกประมาณ30 ครั้งนะถ้าจำไม่ผิด เอา25 ขนนกนะครับ เกือบหยุดที่10ตัวแล้วเมื่อกี้10ตัว10ตัว เฮ้ย โอ้โห นิดเดียวครับ ไปเลยนิดเดียว เพชรกิว 10,000 เพชรกิวอีกรอบหนึ่งนะครับ เจ๋งไปเลย เย้ หมุนอีก ก็ตอนนี้เวลาของกระดานหมุนมันเหลือแค่ ประมาณวันกับอีก3ชั่วโมงนะครับ ก็ อย่าลืมเข้ามาสุ่มกันด้วยนะ ลองมาสุ่มแบบผมนี่ สุ่มรอบเดียว เจสสิก้า โอเค จะได้5ครั้งนะครับ 5 4 20 กบแดง8ดาวครับ เพชร 10,000 เพชรกิว 10,000 น่าจะมีแบบว่า หมุนทีละ10ครั้งเนาะ แต่จริงๆเกมก็เขาก็ทำมาให้หมุนทุกวันอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าหมุนวันเดียว นี่ผมแบบมาหมุนวันเดียวเลย ดองไว้มาหมุนวันเดียวนะครับ ขนนกอีกรอบนึง นี่ครับ ได้มาอีก25ขนนก เจสสิก้านะครับ ได้6ครั้งแล้วมั้ง ก็เป็น24ตัวแล้วนะตอนนี้ โอ้ย 25ขนนกครับ ขอ 25 เหมือนเดิม โอเค 25 ก็ได้ครับ เฮ้ย โอ้ย เกือบแล้วครับ เกือบ3รอบติดนะเมื่อกี้ ไม่ติดนะครับ แต่ว่ามาบอกว่าถัดๆกันเลย 25 ขนนกครับ 10 ตัว โอ้ 25 ขนนกอีกแล้ว เย้ อือหือ 3รอบติด เกมมันเกลียดอะไรผมปะครับเนี่ย เฮ้ย อือหือ 4รอบ โอ้ my god ตอนนี้ผมยังชิลอยู่นะครับ เพราะว่ายังเหลือให้สุ่มอีกเยอะนะ ตัวฟรี1ตัว ลืมพาไปดูตัวฟรีเลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกครับ ผมก็ดองไว้เยอะอยู่ น่าจะเป็น100ตัวมั้ง ยังไม่เคยสุ่มเลย 25 ขนนกนะครับ น่าจะสุ่มไปประมาณ 2-3 ครั้งนะ ผมคิดว่า กบแดง 8 ดาว โอเค อือหือ 10 ตัวก็ไม่ให้เนาะ ไปครับ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เพชรกิว 10,000 โอเค จะดีใจอะไรขนาดนั้นกันพวก โอ้โห กบแดงอีกแล้ว แดงออกบ่อยมากเลยนะ ID 1กบแดงออกบ่อยมากเลยครับ จริงๆผมมีจะเป็น100ตัวแล้วนะกบแดงนะ <laughs> คือไปออก ID 2 3บ้างเถอะ ID 2นี่ขาดกบแดงเหมือนกันนะ ได้บัตร ตัวกาชานะครับ กบดำ ตัวแรกครับ ตัวแรก ID 2นี่ได้ไป4ตัวนะ ID 3ได้ไป2ตัวนะ กบดำ ตัวสุ่มกาชา ตัวสุ่มกาชาอีกแล้วครับ 2รอบติด ขอ5รอบติดได้ปะ เออ เอาดิ ได้ผ้าขนนกครับ เกลือสุดแล้ว ไอเนี่ย 25 ขนนกกับตัวกาชาเนี่ย นั่นไง 10,000 เพชรครับ บอกว่า เออ เอา 10,000 เพชรไปก็ได้เว้ย 25 ขนนก โอเคครับ กบแดง โอ้ยย่อยทิ้งซะเลยดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้นะ ตัวกาชาครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะมีตัวดีๆออกหรือเปล่านะ ในตัวกาชาฟรีนะ จริงๆผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอยู่ดีนะ ตัวฟรี เพราะว่า ทีม P100 ผมก็มีครบแล้วนะ ตัวกระชาครับ พวกดาวินชีอะไรผมก็ปั้นแม็กไปแล้วอะดิ จะไปทำอะไรทีนี้ ตัวกระชา มาอีก30ครั้งนะครับ อยากได้เอเจนต์นะ ไอดีนี้ได้เอเจนต์น้อยนะเนี่ย ประมาณ30ครั้งไอ้30ตัวเองมั้งที่ผมนับได้เมื่อกี้ ตัวกระชานะครับ ตัวกระชาอีกแล้ว ไม่เอาเอเจนต์ไม่เอาตัวกระชา เพชรกิวครับ เย้ ตัวกระชา ตัวกระชา ตัวกระชาอีกแล้วป่ะเนี่ย โอ้25คนนกครับอย่างเกลือ ไปอีก30ครั้งครับ 10,000 เพชรโอเค เย้ อ่ะ10จะบอกว่า10ตัว ไม่ครับออกมาตัวเดียว โอเค10ตัวตัวเดียวตัวเดียวครับ เศร้าเลย27ครั้งสุดท้าย เอเจนต์เย้เอเจนต์ครับ เอเจนต์อีก ไม่ครับออกมาเป็นขนนก25คน มาครับ25ครั้งสุดท้าย เอเจนต์ ตัวฟรี ตัวฟรี ไม่24ครั้ง เพชร 10,000 ครับ23 25ขนนก โอเคครับ25ขนนกอีกแล้ว เอาอย่างอื่นบ้างสิ เอาอย่างอื่นบ้างได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า โอเคครับมันแกล้งผมละตอนนี้ <laughs> 3ครั้งติดแล้ว ไอดีนี้ออกขนนกบ่อยครับ1ตัวก็ยังดีครับ1ตัว ก็น่าจะเป็นทรงเดิมครับ คลิปหน้าก็น่าจะเป็นการสรุปของที่ได้มานะได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ อ้าวได้เจสสิก้าน้อยจริงครับ รอบนี้ อ้าว25 ขนนก ไม่นะ ผมขอเจสสิก้าหน่อย เฮ้ย โอ้โห ได้ยินแหละ ได้ยินแหละครับ แต่ว่าแกล้งนะ แกล้งนะตอนเนี้ย โอเค เหลือ15 ครั้งนะครับ 14 ครั้งแล้ว กบดำ8ดาว ก็โอเคครับ 3 ครั้งแล้วมั้งเนี่ย 10,000 เพชรครับ อีก 12 ครั้ง กบแดง8ดาวนะครับ เดี๋ยวจบสุ่มนี้เสร็จ เดี๋ยวผมไปให้ดูแล้วกันนะว่ากบแดง8ดาวผมมีกี่ตัว <laughs> โคตรเยอะเลย 10 โอ้ 25 ขนนกนะครับ 10,000 เพชร โอเค 10,000 เพชรก็ได้ 10 ครั้งสุดท้ายแล้วครับ 10 ไม่ แค่ขน แค่ตัวเดียว 8 ครั้งสุดท้าย เอเจนต์ โอเคครับ เอเจนต์ก็ดี เย้ มา 7 ครั้ง 10 โอ้โห เนี่ยมันมาให้ลุ้นน่ะ ประเด็นน่ะ 25 ขนนกครับเมื่อกี้ 10,000 เพชร เหลืออีก 5 ครั้งนะครับตอนนี้ เอเจนต์ โห หยุดแบบพอดีเป๊ะ เอเจนต์อีกสักครั้งหนึ่งก็พอละ คุ้มแล้วครับสำหรับผม 10,000 เพชรนะ โอเค เอ้ย อ๋อ คุ้มแล้วครับตอนนี้จะได้อะไรก็เอาละ เหลืออีก 3 ครั้งเนี่ย เกือบบอกแล้วว่า จะได้อะไรก็เอาก็คือให้ขนนกให้เลยเหรออะไรเงี้ย 10 ตัวแล้วกันตอนเนี้ย เอาเพชรมาอีกรอบหนึ่งนะ รอบต่อไปขอ 10 ตัวได้ปะล่ะ ครั้งสุดท้ายอะทำให้แบบดีๆหน่อย อ่ะ ได้อยู่ครับ ได้ตัวอยู่ แต่ว่าได้ตัวเดียว โอเค จบไปแล้วครับกับการสุ่ม 99 ครั้ง <laughs> เป็นอะไรที่ทรหดมาก โอเค เก็บของครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกบแดงในทีมผม ตอนนี้จะมีเท่าไหร่แล้ว 700 เท่าไหร่ 768 ตัวครับ โอเค โคตรเยอะเลย กบแดง เอ้ย เดี๋ยวต้องเลือกเป็นเลียวนาด 8 ดาวขั้นสูงสุด เจอทำอะไร ผมมี 138 ตัว โคตรเยอะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาสรุปแล้วกันนะว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ ถ้าว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ